โอมชานติ วันนี้วันที่หกเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังคำพูดอแวกของอแวกบับดาดา คำพูดอแวกนี้ได้พูดโดยบับดาดาในวันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หัวข้อของ Murli ในวันนี้ก็คือพื้นฐานของเกมทั้งหมดคือแสงและก็จุด Murli นี้พูดเฉพาะสำหรับเทศกาลชิฟจยันตี วันนี้ พ่อตรีมุติชีวา กำลังดูสามตีลักษณ์บนหน้าผากของลูกแต่ละคน ลูกๆทั้งหลายนั้นได้มาที่จะเฉลิมฉลองตรีมุติชิฟจยันตี ด้วยความจริงจังและกระตือรือร้นอยู่ในหัวใจของเขา บาบากำลังมองดูที่ความจริงจังกระตือรือร้นในหัวใจของลูกแต่ละคน ผู้ที่แต้มสามตีลักษณ์ บนหน้าผากของเขา พ่อตรีมุติชีวานั่นก็คือพ่อ จุดแสง กำลังยิ้มได้เห็นสามตีลักษณ์บนหน้าผากของลูกๆทั้งหลาย ตีลักษณ์เหล่านี้นั้นเป็นสาระของความรู้ทั้งหมด ตีลักษณ์เหล่านี้สามจุดเป็นสาระของความรู้ทั้งหมด สาระของมหาสมุทรแห่งความรู้ทั้งหมดถูกหลอมไว้ในสามตีลักษณ์นี้ สาระของความรู้ของมหาสมุทรทั้งหมดถูกหลอมไว้ในสามตีลักษณ์นี้ สามเรื่องของความรู้คืออะไร ดวงญาณสูงสุดดวงญาณแล้วก็ละครนั่นก็คือสิ่งสร้าง อนุสรณ์ของวันนี้นั้นเป็นของชีวา ผู้เป็นจุด ชีปบาก็ยังเป็นจุดดวงญาณก็เป็นจุด ละครก็เป็นจุดด้วย ดังนั้นบาบาพูดว่า อนุสรณ์ของวันนี้เป็นของชีวาผู้เป็นจุด พ่อนั้นเป็นบินดูจุด ลูกแต่ละคนก็ยังเป็นบินดู และสิ่งสร้าง นั่นก็คือละครนั้นก็ยังเป็นบินดูจุดด้วย ลูกๆบินดูทั้งหลายกำลังเฉลิมฉลองวันเกิดของบินดู ในเวลาของการอำลา บาบาได้พูดว่า ขอแสดงความยินดีล้านล้านกำลังสองเท่าสำหรับวันเกิดของบับดาดาและของลูกๆขอแสดงความยินดีล้านล้านกำลังสองเท่าและการทักทายสำหรับวันเกิดของลูกๆทั้งหลายในทุกๆที่ บับดาดาได้รับความรักและการจดจำและลึกถึงจากหัวใจของลูกๆทั้งหลายในทุกที่ พร้อมกับ อนุสรณ์ทางกายจดหมายและการ์ดทักทายที่เต็มไปด้วยความรักเสียงของหัวใจของทุกๆคนนั้นไปถึงพ่อ พ่อผู้ให้ความสบายกับหัวใจกำลังให้ หัวใจที่ใหญ่ด้วยความรักอย่างมากๆกับลูกๆทั้งหลาย และการจดจำอย่างมากๆด้วยหัวใจที่ใหญ่ แม้นจะพูดว่าล้านล้านกำลังสองเท่าก็ไม่มีอะไรเปรียบเทียบอยู่กับความเคารพในตัวเองของลูกๆนี่แหละทำไมบาบานั้นกำลังให้การทักทายสำหรับ ราตรีเพชร ด้วยการประพรมด้วยเพชรด้วยความรักและการจดจำและนึกถึงกับทุกๆคนและขอทักทาย สำหรับการโบยบินอยู่เสมอเช่นนางฟ้าอัจฉาอรุณเพชร พรของบับดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้สติปัญญาของลูกมีศรัทธาแล้วก็คงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนตลอดเวลา โดยการมีประสบการณ์ในประโยชน์ในฉาก ของ ที่ไม่ให้ประโยชน์ใดๆซ้ำขอให้สติปัญญาของลูกมีศรัทธาแล้วคงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนตลอดเวลาโดยการมีประสบการณ์ประโยชน์ในฉากหรือภาพที่ไม่ให้ประโยชน์ใดๆอะไรก็ตามเกิดขึ้นในละครนั้นให้ประโยชน์ เพราะยุคนี้นั้นเป็นยุคให้ประโยชน์ เมื่อลูกสามารถเห็นประโยชน์แม้ในที่ที่ไม่มีประโยชน์แล้ว เมื่อลูกสามารถเห็นประโยชน์แม้ในที่ที่ไม่มีประโยชน์แล้วมันก็หมายความว่าสติปัญญาของลูกมีศรัทธา ในเวลาของเหตุการณ์ที่ให้ความยากลำบากเท่านั้นที่ลูกนั้นจะสามารถจำสภาพศรัทธาของลูกได้ศรัทธาก็หมายถึงการไม่มีชื่อหรือร่องรอยของความสงสัยใดๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีเหตุการณ์ใดสามารถเขย่าใครผู้ที่สติปัญญามีศรัทธาได้การสั่นหมายถึงการอยู่อย่างอ่อนแอ คติพจน์ในวันนี้ จงเป็นผู้ที่มีค่าต่อความรักของพระเจ้าแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้พิชิตมายาได้ จงเป็นผู้ที่มีค่าต่อความรักของพระเจ้าแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้พิชิตมายาได้อัจฉะ Om Shanti